โดยการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ และหมุนตัวกล้องไปยังมุมองศาที่ใกล้เคียงศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะใช้ปรับละเอียดช่วยเพื่อความแม่นยำค่ะ การกดดิสที่ F1 ค่ะ ดูที่ค่า DHD ค่ะ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการวางผังวางหมุดที่จุดนั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟจาก P Number One นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ อีฟก็จะมาแนะนำวิธีการวางผังวางหมุดด้วยโปรแกรม LAYOUT นั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องที่จะสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้อง TOTAL STATION ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202N ตัวนี้นะคะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม LAYOUT นะคะ หรือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวางผังวางหมุดค่ะ โดยการเข้าใช้งานนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มเมนูตรงนี้ค่ะ จากนั้นค่ะโปรแกรม LAYOUT นะคะ เขาจะอยู่ที่ F2 อยู่หน้าเมนูตรงนี้นะคะ กด F2 เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อมายังหน้านี้นะคะ select a file ค่ะ ตัวกล้องเขาจะให้เราทำการสร้างไฟล์งานนั่นเองค่ะ หากเราอยากที่จะสร้างไฟล์ใหม่นะคะ ให้ทำการกด input ที่ F1 เพื่อทำการป้อนชื่อไฟล์ใหม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเรามีไฟล์งานอยู่แล้ว เราจะใช้ไฟล์เดิมนะคะ สามารถไปที่ F2 list ค่ะ โดยวันนี้นะคะอีฟจะทำการใช้ไฟล์เดิมค่ะ กด F2 เข้าไปได้เลยค่ะ และให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะคะ เพื่อทำการหาไฟล์งานที่เรามีนะคะ โดยวันนี้ค่ะอีฟจะทำการใช้ไฟล์ rs01 ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ กด Enter ที่ F4 ค่ะ และให้ทำการกด Enter อีกครั้งนะคะ เมื่อเราทำการเลือกไฟล์งานเรียบร้อยค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะรันมายังหน้าหลักของ LAYOUT ให้เราแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก่อนเลยนะคะ โดยไปที่ F1 occ.pt input ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการไปที่ F3 NEZ เพื่อทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ โดยค่า n นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 105.590 ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 เพื่อทำการป้อนอีกค่านะคะ โดยค่า e ค่ะ เราจะใส่อยู่ที่ 105.610 นะคะ Enter ค่ะ Enter อีกครั้งค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ins.ht ตรงนี้ค่ะ เขาจะให้เราทำการใส่ค่าความสูงของตัวกล้อง ซึ่งวัดจากแกนกล้องถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 1.5 ค่ะ Enter ค่ะ จากนั้นนะคะตัวกล้องค่ะ เขาก็จะรันกลับมาหน้า LAYOUT หน้าหลักแบบนี้ให้เรานะคะ และขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ โดยไปที่ F2 backsight ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ F3 NEAZ ค่ะ ซึ่งค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราสามารถใส่ค่าเป็นมุม azimuth ได้นะคะ โดยไปที่ AZ ที่ F3 ค่ะ แต่วันนี้นะคะอีฟจะทำการใส่ค่าพิกัด NE นะคะ ให้เราทำการกด Input ที่ F1 ค่ะ และให้ทำการป้อนค่าได้เลยค่ะ โดยค่า N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 103.610 ค่ะ Enter ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 105.610 ค่ะ Enter ค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมเพื่อทำการ take backsight นะคะ จากนั้นค่ะให้ทำการกด Yes ที่ F3 เพื่อทำการ take backsight ค่ะ และตัวกล้องค่ะเขาก็จะ run กลับมายังหน้าหลักของ Layout ให้เราแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะสุดท้ายเลยค่ะ ให้เราทำการวางผังวางหมุดกันได้เลยค่ะ โดยไปที่ F3 Layout ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องที่เราต้องการที่จะวางผังวางหมุดในจุดนั้นนะคะ ให้ไปที่ F3 NEZ ค่ะ และค่า N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 102.428 ค่ะ Enter ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 105.609 ค่ะ Enter ค่ะ Enter อีกครั้งค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อมายังหน้านี้นะคะ r.ht ค่ะ เขาจะให้เราทำการใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมค่ะ ซึ่งเราจะใส่ไว้อยู่ที่ 1.5 เมตรนะคะ จากนั้น Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะเมื่อมายังหน้านี้ค่ะ ให้เราไปที่ Angle F1 นะคะ เพื่อทำมุมองศาก่อนเลยค่ะ เมื่อเรากด Angle เข้ามาแล้วนะคะ ให้เราสังเกตที่ค่า DHR ตรงนี้นะคะ ให้เราทำตรงนี้ค่ะ ให้เป็น0องศา 00 ลิปดา 00 ฟีลิปดานะคะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ และหมุนตัวกล้องไปยันมุมองศาที่ใกล้เคียงศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะใช้ปรับละเอียดช่วยเพื่อความแม่นยำค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อค่า DHR นะคะเป็น0องศา 00 ลิปดา 00 ฟีลิปดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการถือโพค่ะมายันหน้ากล้องนะคะ และให้ทำการกดดิสที่ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้ดูที่ค่า DHD ค่ะ ถ้าหากเราทำการยิงแล้วนะคะ และค่าตรงนี้ไม่เป็นศูนย์นะคะ ให้เราทำการขยับโพเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนค่า DHD ตรงนี้ค่ะ กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ และเมื่อเราได้ค่า DHD ตรงนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการวางผังวางหมุดที่จุดนั้นได้เลยค่ะ และถ้าหากเราต้องการที่จะทำการวางผังวางหมุดในจุดต่อไปนะคะ ให้เราทำการกด next ที่ F4 ค่ะ จากนั้นค่ะก็ทำวิธีการเดิมได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม LAYOUT ค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะที่สนใจกล้องตัวทิปสาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆค่ะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ หรือถ้าหากท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาค่ะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและสั่งซื้อทางออนไลน์กันได้ ที่เพจและเว็บไซต์ของ P Number One หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ และสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อไปว่าอีฟจะมีการแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ